สวัสดีครับ ไม่ได้ติดตามมา เล้าไก่ฟาร์มไก่น้อย อันนี้คือแม่พันธุ์นะครับเนี่ย พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์นะเนี่ย จะมีอยู่ประมาณ 30 ตัวเนี่ย เข้าใกล้มันไม่ได้มันจะเตะเอา นะ อันนี้ไก่รุ่น อันนี้ก็ไก่รุ่น 1 2 3 4 5 6 7 7 ห้อง ให้ดูพ่อพันธุ์ มีแต่ตัวใหญ่ๆครับเนี่ย ใหญ่มากๆ คนเลี้ยงไปไหนก็ไม่รู้ เข้าไปไม่ได้มันจะเตะเอา ตัวผู้ไม่มีไข่นะครับ ไม่มีไข่ เข้าไกลไม่ได้มันจะเตะเอา เราก็เปิดพัดลมให้มันด้วยนะเนี่ย เพราะว่ามันร้อน มาดูอีกห้องหนึ่ง อันนี้ไก่รุ่น โอ้ไก่รุ่น รุ่นนี้ยังไม่ไข่นะครับ นี่จะมีตัวผู้เยอะเลย มีดูบริเวณรอบๆ อันนี้ก็ไก่รุ่นยังไม่ไข่ อันนั้นจะไข่แล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ให้ดูข้างนอกนะ จะมีพัดลม มีพัดลม อันนี้ไก่รุ่น